สวัสดีครับ ผมทศ Talui Tamtawan ครับ กลับมาจากลอนดอนก็รีบมา Fotofile เลยครับ มาอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ ด้านนี้ครับ
ครับ
คือพา D610 กับ 14 24 แล้วก็ 24 70 ไปเที่ยวลอนดอนแล้วก็สกอตแลนด์มาครับ อาการที่ผมเจอ ผมเข้าใจว่าเจออากาศหนาว แล้วโปรแกรมมันเพี้ยน แต่จริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับคุณน้อง
มันเปิด bracket mode ไว้ครับ ถ่ายคร่อมไว้
เขาเรียกว่า
bracket shot ครับ กดนี้ครับ ตัวนี้มัน off อยู่
ถ้า on นี้ถ่ายคอมเราเลือกได้หลายเฟรมไหม
ได้ครับ ตัวนี้มันจะคร่อม stop ไว้
ว่ากี่ stop บอก
เลือกได้ตั้งแต่1 stop ไปจนถึง3 stop
ครับ
ครับ
แล้วคือการคร่อมถ่ายคร่อมแบบนี้มันก็คือ
มืดสว่างมืด ใช่ครับ
over
over พอดี
ไว้ กี่ stop ตามที่เราเลือก
ใช่ครับ
แล้วก็พอดีแล้วก็ under กี่ stop ตามที่เราเลือก
ใช่ครับ
ก็คือเท่ากับกดชัตเตอร์หนึ่งหมายถึงว่าถ่ายหนึ่งครั้งจะได้รูปแบบ3แบบ
ใช่
ถ้าเกิดกด continue แบบอย่างเร็วเลยสมมติเลื่อนเป็น continue อย่างเร็ว high เอานี้ high แล้ว
ครับหายแล้ว
ครับ พอกดรัวปุ๊บ มันจะเป็นยังไง
ก็จะได้อย่างนี้
มันก็จะสว่างมืดสว่างมืดพอดีพอดี
ครับ
ก็คือกลายเป็นสว่างพอดีมืด
ใช่
กี่ชุดหนึ่งคือ3 ภาพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแต่เรารัวเท่าไหร่มันก็กลายเป็นกี่ชุดกี่ชุดไป
ใช่ครับ
สมมุติพอเราไม่เปลี่ยนค่าเราหันไปถ่ายด้านอื่น
ก็ยังจะรัน bracket อยู่
ยังรันอยู่
ครับ จนกว่าเราจะปิดมัน
แล้ว มันยังรันอยู่แต่ว่าภาพต่อไปที่เราจะไปถ่ายภาพอื่นอะวิวอื่นปุ๊บมันจะเริ่มต้นที่ภาพที่มืดหรือภาพที่สว่าง
ก็ยังมืดอยู่ครับ มืดก่อน
ภาพ
มันก็อยู่ในสมมุติว่าถ่ายอันนี้มันเริ่มจากสว่างก่อนใช่ไหมน้อง
มืดครับ เริ่มจากมืดก่อน
มืดโอเค มามุมนี้มืด แต่ว่าเราไม่ได้ใส่สามรูปแล้วมันก็จะมาพอดีใช่ไหม
ใช่
พอเราเปลี่ยนมุมแล้วก็มาหันอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นสว่าง
จะสว่างใช่
อ๋อ
ก็คือมันต้องครบลูปของมันก่อน
ใช่ครับ จนกว่าเราจะปิดลูปมัน
แล้วถ้าเกิดพี่ทศถ่ายสามรูปมุมนี้ ก็มันก็จะมาเริ่มใหม่อีกมุมหนึ่งก็จะมาเริ่มใหม่มุม
ใช่ ใช่
มันมีประโยชน์ยังไงครับตัวนี้
มันเอาไว้ทำภาพ High Dynamic Range ครับ
High Dynamic Range
ใช่ก็
แต่ว่าถ้าเป็นไฟล์ JPEG ทำได้ไหมครับ
JPEG ต้องเอาไปรวมอีกทีครับ
แต่ถ้าเซฟเป็น RAW ไฟล์
RAW ไฟล์ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ เพราะว่ากล้องมันเก็บ Dynamic ได้พอดีอยู่แล้ว
แล้วเห็นส่วนมาก พวกอาจารย์ผมก็จะใช้ RAW file เขาจะเข้า Lightroom ครับ
ครับ
เพื่ออะไรอะครับ
ปรับแต่งภาพครับ
ปรับแต่งภาพความสว่างหรือว่าเลือกแต่งเฉพาะจุดในภาพ
ใช่ใช่ครับ
แต่งเฉพาะจุดก็ได้
ใช่ครับ
แต่งสีแต่งแสง
แต่งสีปรับแสงได้หมด
โฟกัสแต่งได้ไหมครับ
โฟกัสแต่งไม่ได้ครับ
โฟกัสแต่งไม่ได้นะครับถ้าเป็นไฟล์ RAW นี่คือความรู้ใหม่ของ Talui Tamtawan ครับ ผมลูกศิษย์ พี่เล็กปีเตอร์เจอาร์ลูกศิษย์พี่หัสชัยบุญเนืองลูกศิษย์พี่อ้วน จิรพงษ์วงศ์วิวัฒน์ครับ รู้จักไหมครับทั้งสามคนนี้ <laughs> พี่หัสชัยบุญเนืองที่ เป็นวิทยากรให้ Nikon สรุป แล้วเฟิร์มแวร์ครับเฟิร์มแวร์เวอร์ชันไหนครับ
เฟิร์มแวร์เมื่อกี้ 1.09 ครับ
แล้วทำยังไงครับ
แป๊บ โอเค
สรุปว่าต้อง off เขาเรียกอะไรครับ ฟังก์ชันนี้
bracket ครับถ่าย bracket shot
ต้อง off bracket shot ไว้นะครับ bracket shot ไว้นะครับ
แสดงว่าอาจจะมี
<laughs> สรุปแล้วมาแนะนำตัวหน่อย
มือไปโดนเวลาถ่ายเฉยๆครับ
ครับ ครับ
เวลาจับอย่างเงี้ย มืออาจจะไปโดนก็ได้
โดยไม่ตั้งใจแล้วมันจะขึ้น
ใช่
สัญลักษณ์ยังไง
นี่ครับ
off แล้วถ้า on
สมมติว่าเราจับอย่างนี้มือเราอาจจะไปโดนเพราะมันมียางอยู่
ครับ
มันติดง่ายแล้วเราปรับ speed อะไรพวกเนี้ยเราไม่ได้ดูมันก็เปิดเองอย่างเงี้ย
แล้วพอมันเปิดเนี่ยมันมีสัญลักษณ์อะไรไหม
นี่ครับ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่ครับลูกศร
ตัวลูกศร
ใช่เราต้องปิดไว้ แค่นี้เอง
<laughs> กล้องไม่เสียอดซื้อไป10เลย
อุ้ยไม่เป็นไร
ซื้อเลย
เอา Leica ไปแทนก็ได้
แต่ผมขออนุญาต
เนี่ยเอา Leica มาให้บอสเขาลองหน่อยบอสเขาอยากลองว่าถ่ายแล้วรูปมันออกมาเป็นยังไง
อัพเฟิร์มแวร์นิดนึงนะครับ
ครับเดี๋ยวให้คุณน้องอัพเฟิร์มแวร์ให้ครับ คุณน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนครับ
น้องเบนซ์
ครับ
แห่ง Fotofile สาขา
MBK ชั้น 5 ครับ
MBK ชั้น 5 ผมเห็นมี3ร้านแล้วผมงงเลยมาครับเที่ยวนี้เที่ยวที่แล้วมีร้านเดียว
มีมานานแล้วร้านตรงเนี้ย
อ๋อผมไม่รู้จักเอง
ถึงเองอ่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ สนใจซื้ออุปกรณ์กล้องติดต่อ Fotofile คุณน้องเบนดูแลให้แล้วก็ส่วนฝ่ายขาย
ว่า
คุณ
พี่นก
นกหลบกล้องเลยครับไม่ยอมเข้ามาไลฟ์
รอสักครู่ครับ
เดี๋ยวให้ กล้องดูหน่อยครับ เวลาอัปเดตเฟิร์มแวร์ ต้องใช้เวลาสัก 1-2 นาที
ใช่
ประมาณนั้นครับ
โอเค
Complete นี่ครับ มันจะขึ้นว่า Complete ครับ
เป็น off ครับทีนี้ปิดได้เลย แล้วก็เอาเมม เช็ค เฟิร์มแวร์
อุ้มเข่าเลย
โอเคครับเฟิร์มแวร์อัปเดตแล้วเป็น 1.01 แล้ว
ทีนี้ค่าอะไรเปลี่ยนบ้างครับ Time Date หรือว่า
ไม่ได้เปลี่ยน
Time Zone ไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแก้ไขจุด บกพร่องเล็กน้อยข้างใน
มันปรับเวอร์ชันใหม่มันเพิ่มอะไรกัน
แป๊บผมยังไม่ได้อ่านเลย <laughs> ขออนุญาตครับ
ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าไหนการ์ดหนึ่งการ์ดสอง
มีอะไรเขียนไหมผมสติ๊กเกอร์
ไม่ได้เขียนการ์ดไว้เมื่อกี้น้องก็ถอดจะรู้ได้ไงไหนอยู่ช่องหนึ่งช่องสองรูปจะได้เรียง <laughs> ลืมคิดตอนถอดออกมาเมื่อกี้ลืมบอกให้วางเรียงไว้
ซ่อมยัง พี่คนไหนเป็นอันนี้ของพี่เขาเรียบร้อยโอเคหรือยังเนี่ย Canon เรียบร้อย
ไหนๆมาถึง Fotofile แล้วต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปหน่อยไหมครับ
ตารางสายให้ไม่นับดูเหมือนจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่แสดงว่าไม่ได้ซื้อร้านพี่แน่เลยอ่ะใส่สายแบบเนี้ย ใช่ไหม
มาจากเพื่อนอะ
โอ้ย สายน่ากลัวนะ
เป็นไรหรอกก็บอกไม่มีบิน
มันไม่มีถุงเล็กกว่านี้หรอคะ
เมื่อกี้ ตอนถอดการ์ดออกมาไม่ได้วางเรียงไว้ว่าไหนการ์ดหนึ่งการ์ดสอง <laughs> รูปไม่เรียงเลยนี่
ขออภัยด้วย
ไม่แล้วเราดูได้ไหมอ่ะเพราะว่าพี่ถ่ายมาการ์ดหนึ่งมันเต็มแล้ว
อ๋อนี่ครับการ์ดแสดงว่าการ์ดหนึ่งไปอยู่ช่องสองแล้วทีนี้
อ่ะ
ครับ มันจะกระพริบบอกว่า ช่องด้านล่างเต็มแล้ว
ผมว่าพี่ถ่ายให้มันต่อเนื่องให้มัน save จากการ์ดหนึ่งมาการ์ดสอง
อ๋อ
ไม่ได้ทำ duplicate แล้วก็ไม่ได้ set RAW เพราะว่า mem ไม่พอ
โอเค run R2 นะครับ
ส่วน
เฟิร์มแวร์แก้
พี่ อยากให้ทำความสะอาดอันนี้หน่อยได้ไหมอะ
distortion ได้ครับ
ไอถ่ายชัดลึกแล้วมันมีฝุ่น
โอเคครับ
แล้วก็ฝากเช็ดเลนส์ได้ไหม
ได้ครับทั้งคู่เลย
กินได้ได้พี่เอามาเลยเอาออกมาเลย
นี่
ให้น้องเขาดูแลให้
back back
เดี๋ยวให้เขาถอดให้ก็ได้
back B&W CPL พี่ชอบ CPL แล้วก็ตัวนี้ด้วย
ดูแลพี่เขาหน่อยพี่เขาซื้อเราที่เอมบ
ครับ
s ซีนู่น อีกหน่อยพี่ก็ต้องมาที่นี่แล้วล่ะ Nikon อ่ะ
ใช่ฝามันอยู่ไหน
นี่นี่นี่ใช่นี้ไหม
ฝามันอยู่นี่ ครับ
คือถ่ายชั้นลึกแล้วมีฝุ่น
โอเค
แล้วก็เลนส์เปื้อนเพราะว่า
เยี่ยม โอเคครับ
<laughs> ฝากนิดนึงเช็ด
ได้ครับ
ตัวนี้ก็ back B&W เหมือนกัน ทีนี้ สนใจซื้อสินค้าอะไรมาขายของหน่อย
มาขายของมาที่นี่เลยพี่ได้หมด
มาโผล่หน้ามาขายของหน่อย
เดี๋ยวขาย Leica ที
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับคนนี้
คนเก่าเวลาเปลี่ยนที่เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน
ครับมือขายชั้นหนึ่งของ Fotofile
โอ้ยขายอะไรได้ที่ไหนล่ะ
มีอะไรใหม่ๆแนะนำบ้างครับ
โอ้โห ตอนนี้ที่ใหม่ๆเหรอคะ ก็จะถ้าจะให้แนะนำจริงๆอ่ะ มันก็จะมีเลนส์ Zeiss เนาะ เลนส์ Zeiss ของเราเนี่ย for Nikon อะไรอย่างเงี้ย ไปเล่นถ่ายวิดีโอพวกอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค ใช้งานดี
ผมสนใจ ตัวรางเลื่อนแบบนี้แต่ว่าแบบจิ๋วๆพกพาไว้เดินทางท่องเที่ยวเพราะว่าผมจะถ่าย
มี มีค่ะ
timelapse กับ iPhone
อ๋อ iPhone
กับ S7 แล้วทีนี้ ตอนนี้ผมใช้ gimbal เดินถ่าย timelapse แล้วมันก็
อื ไม่นิ่งพอ
ไม่นิ่งพอแต่ว่าถ้าถ่ายวิดีโอเนี่ยโอเคนิ่ง
ก็โอเค
ทีนี้ เวลา จะหยุด สมมติเดินเที่ยวจะหยุดตรงเนี้ยสี่แยกเนี้ยโอ้โห
ค่ะ
background สวยคนเดินเต็มเลยผมก็ต้องเอาไอ้เนี้ยมาตั้งที่พื้น
อื
ซึ่
ม
งมันก็จะได้มุมเดียว
อ
ทีนี้อันที่หืนึ่งที่อยากได้คือ
ม
ตัว เขาเรียกอะไรตัว pan ที่เป็นเวลาเอามาตั้งต่อบนืนี้
อ ม
เพื่อว่าให้ กล้องหมุนตามระยะเวลาของตัว Time Lapse อันที่หนึ่งนะตัวที่อยากได้อันที่สองคือตัวราง แล้วก็เอาตัว pan เนี้ยมาตั้งบนรางแล้วก็ pan ด้วยรางสไลด์ไปด้วยมันทำจะให้ภาพ Time Lapse ด
ตัวูตัวเล็กๆจะไม่มีอะสิคะ
น่าสนใจมากขึ้น
มีแต่ตัวใหญ่ๆ เป็นไซส์ยาวที่ตั้งเวลาได้เป็น
คือตัว
time-lapse ได้
ใหญ่ๆมันเหมาะสำหรับคนที่เขาเล่น DSLR มาเล่นวิดีโอแต่ทีนี้
ใช่ อืมถูก
เน้นเดินทางท่องเที่ยว
ใช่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 
ถ้าเดินทางท่องเที่ยวแบบสบายเป้แบบนี้นะครับ โอ้โหเข็ดเอวเลยครับนี่ครับ นี่ครับแบกไป ไม่ใช่ใบเดียวนะครับ <laughs> มีอีก2ใบ
ของเรามีเยอะนะอุปกรณ์นะคะ
โอ้หนักไม่ไหวครับแบบนี้ครับไม่ไหว ต้องเบาๆเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นอลูมิเนียม6061หรือว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ยิ่งดีเบามากเบามากสำหรับผมมากเลย
ใบหยกก็เต็มแล้ว ของเราส่วนมากจะใหญ่เป็นใส่กับกล้อง DSLR มากกว่า
พี่อะประวัติเอชิทิกอะจนไม่กล้าอยากขาย
ถ้าเป็น เล็กๆจะไม่มีเลยใส่สำหรับ
พี่กิมลืม
วันก่อนบอกแล้วให้สั่งมา
ไม่ได้ลืมจ่าย ลืมว่ามันราคามันก็
มีอยู่แล้ว
เอาคนจะซื้อบอกไม่มี
แต่ตัวจับไม่มี
อ๋อ
พี่บอกว่าเอาตัวจับเลยมันไม่มี
นี่ไงตัวจับ
เออมันไม่มี หนูว่ามีขาอยู่แล้ว ขาหนูขายอยู่แล้วปกติแต่ว่ามีขามาพร้อมตัวจับ
16,000
หนูก็ถามแม่แม่ก็แบบ
มันจะมี อีกรุ่นหนึ่งเป็น limited edition มันจะมีลายสวย
16,000 ก็บอกโอเค
ไปเจอที่อังกฤษ
เรา หมื่น
ไปเจอที่อังกฤษไปซื้อแล้วว่าผมซื้อทั้งสองอันแล้ว
ปีละพันนะ แอบไปกันหลายคนอยู่ ใช่ไหม
ไม่ถึง10 คน
นี่ครับตอนที่ใช้อยู่ครับ
ไม่พี่อ่ะ เพื่อนสมัยเรียน
ตอนนี้โกโปรมีโปรโมชั่น
เราดูถ้าไม่เป็น
จะปล่อยแล้วเพราะว่าไม่ชอบเลย มันเล็กมองไม่เห็นเวลาตั้งค่าเวลาจะเชื่อม Wi-Fi โอ้โห
ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือ
ไม่ก็ใช้แอปอยู่แล้วไงแต่ว่ามันต้องเปิด Wi-Fi
ใช่ใช่
ต้องเปิด Wi-Fi ที่ตัวกล้อง
ใช่เพราะว่ามันไม่
แล้วมันเล็กมากเวลาเซตค่าโอ้โหมองไม่เห็นหน้าจอ
มันเป็นขาวดำได้ไหมไม่เป็นสี
จอมันก็ขาวดำ
ขาวดำขาวดำไม่ใช่สี
มันน่าเบื่อตอนเซต Wi-Fi นั่นแหละ แล้วก็ที่อยากได้นี้ครับ น่ารักไหมครับ นี่ครับอยู่ใน Watch List เหมือนกันครับ <laughs> เทียบกับฝ่ามือผมครับ นะครับ
ข้างหน้า
น่ารัก
ขอเก็บก่อนได้ไหม
ลองกล้องเปล่าพี่วันนี้ บอก ตัวนี้ขายได้เท่าไหร่ ยอดดีไหม
อันนี้ยอดต้นไม้เลยเหรอ นี่ยอดต้นไม้เลยเหรอ
ยี่ห้อต้นไม้ไม่มีทำรุ่นนี้
<laughs> อัน นี้อีกแบรนด์หนึ่งครับ
Outdoor Case Outdoor Case
แต่ว่าผมว่าความเนียนของ
Pelican จะดีกว่าค่ะ
Pelican ดีกว่า ดูแล้ว ออกแบบวัสดุอะไรการผลิตเนียนกว่า ดูผิวจากวัสดุดูเข้าๆด้วยสายตานะครับ Pelican เนียนกว่าครับ
เล่นเลยของเล่นเราเยอะ
นี่ครับ ต้องให้ต้นไม้เป็นสปอนเซอร์ให้ Talui Tamtawan จะได้เดินทางรอบโลกโฆษณาต้นไม้ บอก big boss ต้นไม้หน่อยครับ <laughs> รุ่นนี้ครับแน่นอนเลยครับภูกระดึงครับ ไปต่างประเทศแล้วฝรั่งงงเลยครับ เล็กดีจังภูกระดึง เนี่ยไว้ใส่ชุดเล็กเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่แบกแล้วเที่ยวหน้าไปไม่พาไปแล้ว Nikon หนักเจ็บเอว สวย
อันนี้ใส่ แล็ปท็อปใส่ใส่ iPad ใส่อะไรนะ
ใส่ gimbal อยู่ไหมครับ ใส่ gimbal ใส่ขาตั้งนี้ ใส่ GoPro
ข้างๆเสียบตรงนี้ได้นะเสียบข้างๆตรงนี้ ข้างหน้าก็ได้นะข้างหน้าก็มีใส่ตรงนี้ได้ดี
ตกลง Talui Tamtawan เป็นพรีเซนเตอร์ให้ต้นไม้แล้วครับ <laughs> brand ambassador ครับ อ๋อมันทะลุ
เป็นดีไซน์
รุ่นภูกระดึงครับ มีช่องใส่ iPad ครับ แล้วก็ช่องเล็กช่องน้อยครับ เอาดูราคาครับ แต่อย่าดูด้านนี้นะครับ ผ่านไหม
ไม่รู้
อยากได้ไปหมด อยากมีอยากได้อยากเป็น <laughs> เสื้อนี้ก็สวย
เสื้อดีพนักงานอย่างเดียว
เอาสีไหนดีครับ Pelican สีไหนดีครับ <laughs> มันแกะตามช่องที่เราใส่ มันทำเป็นอะไรนะแกะไว้เป็นชั้นๆ มันต้องยาวขนาดใส่ขานี้ได้ใส่นี้ได้ วันนี้ มาเที่ยวชม Fotofile มาบุญครองชั้น 5 ครับ Fotofile มีหลายสาขาเลยครับ มีใหญ่กว่านี้อีกหน่อยไหมอ่ะให้มันยาวเท่านี้ใส่นี้ได้
ไม่ได้ก็ต้องเป็นใบนี้
ใหญ่ไม่ไหว เพราะว่าใส่ออสโม่ ไม่ได้เอาออสโม่มาอีกเลยอยู่โรงแรม
ยาวกว่า
ออสโม่ก็ยาวประมาณตัวนี้นะ
แต่ว่ามันจะกว้างออกมา
คือมันต้องมีเผื่อไว้ accesseries ต้องใหญ่กว่านี้อีกสักไซส์นึงนี่ชนเลย
ไม่มีใหญ่กว่านี้ไปนู่นเลย
1170
1170
แล้ว สีนี้อ่ะสีนี้อ่ะ
ฮะ
อยากได้เป็นสีอ่ะ
ตรงไปไหนอะพี่
ก็ไซส์ใหญ่เนี้ย
โอ้ไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่มี
ไม่ไซส์เนี้ย
ไซส์นี้ใหญ่สี
ถ้าสี ก็ไม่มีอีกสี
เริ่มเย็น
<laughs>
เยอะเลย
<laughs>
จะใส่ออสโม่ดีกว่า ไม่สะดวก อันนี้ไม่พาแล้วหนัก แต่ว่าถ้าไปเที่ยวอันนี้สะดวกกว่า แค่เนี้ยโทรศัพท์2อันขานี้2อัน ออสโม่1อันใส่อยู่ไหมไม่รู้ ขอมาดูหน่อย เก็บไกลไหมอ่ะ เก็บไว้ไกลไหม
ต้องปีนป่ายอะพี่ ปีนป่ายไหมหนู อ๋อนั่นเลย
ใช่ไหมเท่าเดิมนะแล้วลองถ่ายแบบเดิมดูครับ แล้วลองดูภาพสองภาพที่เราเพิ่งกดชัตเตอร์ไปจริงๆมันต้องเปลี่ยนเลนส์กันนะ จริงๆต้องเอาไอ้เลนส์ตัวเนี้ยมาใส่อันนี้แล้วอันนี้ไปใส่ ใช่ไหมเพราะเราอยากเห็นลักษณะเลนส์ใช่ไหมแต่ต้องจำว่าจะอยู่เท่าเดิม ลองถ่ายแบบเมื่อกี้ดูครับเทียบกันสองภาพ เหมือนเทียบดูว่าเลนส์นาโนกับไม่นาโน
1,400 1,400 อันนี้ 117,000 มันคือระหว่างกลางมันไม่มีไงพี่มันคือใหญ่คือใบนี้เลย
พวกความฟุ้งของแสงของแสงหลอดไฟว่า
ใบไหนดีครับ ใบนี้ ใบนี้ ดูเทียบไซส์ สีไหนสวย สีเหลือง สีส้มนี้เข้ากับรถเลย เข้ากับนี้ด้วย สีเหลืองก็สวยนะแต่ว่าใช่มันเข้ากับรถสีส้ม แต่มันใส่จุไหมอะไรสามอย่าง อ๋อนี่เป็นช่องแบบนี้ อันนี้เป็นช่องโฟม
เป็นช่องอย่างนี้จะใช้งานได้ดีกว่า
สะดวกกว่าไง
ใช่เวลาเราดึงออกแล้วเราก็มาจัด move เวลาใส่อย่างอื่นอย่างโฟมเราดึงครั้งเดียวมันก็จัดแล้วมันก็ใส่ไม่ได้
ต้องแบบ fix เลยพอดึงออกแล้วก็ใส่อะไรเฉพาะไอ้นั้นเลย เปลี่ยนไม่ได้ แต่อันนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
ใช่
ระหว่างกลางสองไซส์นี้ไม่มี แต่นี่มันน่ารักจังเลยเล็ก
24 70กับ
Tu veux demander qu'on écoute?
Non.
C'est le truc qui est énervant.
ๆแล้วอันนี้มีสีเหลืองไหมอ่ะ
What memory SD or compact flash?
It depends.
SDHC, yes.
SDHC, how many gigabyte?
Ouais, mais c'est 64 gigas, c'est énorme ça.
I have 32
Non, c'est 32.
32 850, 64
Ok, ok,
1450
ok.
and 16 550.
Prends ça?
Ok. 16 gigas, ouais.
Suffisant, je pense, non? Ok, we have this one, please.
Attends, on peut quand même regarder tranquillement, non?
น้องขอกุญแจหน่อยจ้า
Mais je comprends pas pourquoi.
16 gigas, bah regardez l'autre là, t'as d'autres 16 gigas aussi, elles sont combien? 1550?
1550, pourquoi? Ah, c'est extrême pro.
Pourquoi celle-là elle est à 550? Ah oui, d'accord, ok. Et là-bas, 16 gigas, elle est à combien celle-là? 1000? Ah ouais, elle est plus chère aussi. Bah ok, hein, allons sur celle-là, hein. C'est la moins chère, hein.
Et l'autre?
How many? One or two?
Only one, please. And what about this one, please?
ดูนะครับ
Red?
The white one.
Pelican น่า สนใจทั้งนั้นเลยครับ
White one? Oh, this one the smaller than that.
Ah, ok. En plus, c'est la grande, c'est pas la petite.
Oui. Yes. For this camera.
เย็นนะ
Hmm?
เย็น
Is a good one for this camera, right?
SD เนี่ย
Yeah, okay, good.
550 550จ้า
On paye avec ça, du coup, on peut?
Je sais pas s'ils les acceptent partout, hein.
Excuse me, do you accept this?
Bah.
Ah merde, faut qu'on paye le quittance. On va payer avec ça.
Ah, c'est parti avec.
Ah,
Tranquille.
จอไหมครับหัวหน้าเล่ม
c'est combien, 500?
สดสิ
C'est plus grand-chose, hein.
มีทั้ง SDI แล้วก็ HDMI นะครับ
500?
550 บาท
มีทั้ง in และ out ครับ
I don't have. Là, 550. C'est quand même 15 euros quasiment.
Hmm.
On peut-être du
Mais c'est beaucoup moins cher quand même, j'espère. Deux fois moins cher. Pour deux fois plus de gigas.
Wireless เอาไหมครับ หัวหน้าเล่ม ราคาจิบจิบเองครับ
16, du coup, ouais. J'espère que c'est pas trop petit, je me rends pas compte.
65,000 ครับ
Non, mais au pire, on échangera sur l'ordi pour les délires, tu vois, c'est pas grave.
ส่งไกล 120 เมตร
Mais du coup,
65,000 ครับ หัวหน้าเล่ม
Moi, je vais voir en face, chérie, quand même.
ouais, je me dis, en fait, le coût par gigaoctet, prendre une 32 850, c'est beaucoup moins cher.
เอาเป็นว่า สนใจอุปกรณ์กล้องถ่ายรูป กระซิบครับ Fotofile <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Talui Tamtawan ครับ สวัสดีครับ